สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ คลิปนี้จะเป็น เอ่อ สำหรับความสัมพันธ์ที่ไม่มีชื่อเรียก จะต้องมีการ พูดคุยกันอยู่นะคะ เอ่อ แต่ออกแนวแบบคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแบบนี้นะ การอ่านจะเป็นการอ่านแบบโดยรวมดังนั้น ดูไปเป็นแนวทาง ดูไปเป็นไกด์ไลน์ แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับฟังรับชมนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามเอาไว้ด้วย เพื่อที่จะได้ ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ อ่ะ เรามา ขอดู พลังงานหลักของเขา พลังงานหลักของ ตัวคุณ อืม เอาจริงๆ ถ้าเกิดเป็นความ ถ้าความสัมพันธ์เนี้ย คุณรู้สึกว่า ไม่ใช่ อยากให้คุณได้ move on นะ เพราะว่าคุณจะไม่ หันหลังกลับมาเลย ประมาณนี้นะคะ แต่ตัวเขานะ คุณกับเขาน่าจะมีการพูดคุยถึงในเรื่องของความสัมพันธ์ เช่น ตัวเขาบอกว่า โอเค ในตอนนี้เขายังแบบ เอ่อ ยังไม่พร้อมที่จะ ดูแลใคร ประมาณนี้ หรือไม่ค่อยมีเวลาให้กับใคร อ่ะ อยากศึกษาดูใจกันไปก่อน แล้วคุณน่าจะแบบ ปล่อยให้เวลามันล่วงเลยมาสักพักหนึ่งแล้วอะนะ ไม่นั้นคุณไม่มีความคิดอย่างนี้บอกว่าแบบอย่าให้ฉันนิ่งนะ อะไรอย่างเงี้ยด้วยเหมือนกันนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลย จะเปิดฝั่งคุณ อ่า ฝั่งเขาแถวบนนะคะ แล้วก็ฝั่งคุณจะเป็นแถวล่าง เรามาเริ่มกันเลยนะ เดี๋ยวขอเปิด ชุดแรกก่อน แล้วเดี๋ยวอ่านทีเดียว เออ สี่เหรียญ ราชินีถือเหรียญ เจ็ดเหรียญ ดูท่าทางเหมือนคุณแบบเจอกับคนที่แบบว่า เดี๋ยวนะ ขออีกทีหนึ่งก่อน หกเหรียญ ราชาถือถ้วย ฝั่งของ ฝั่งของคุณ ฝั่งของคุณ สิบดาบ ถึงว่ามีไพ่แห่งพลังงานคล้ายๆกับแบบ ก็ ก็อย่าให้เดินหันหลัง นะ เพราะว่า เหมือนมีความ เหนื่อยในความสัมพันธ์นี้อยู่เหมือนกันน่ะ อืม The Sun แต่ก็มีความหวังอยู่ The Emperor ราชาถือดาบ สามถ้วย อืม ตัวของเขาอะค่ะ ถามว่า เขาอยากมีคุณอยู่ในชีวิตของเขาเลยนะ ในตอนนี้สี่เหรียญเป็นการที่แบบว่า เหมือนหวงอะ เหมือนคนหวงของตัวเขา ถ้าพูดคำแรงหน่อยก็เหมือนห่วงก้างอะ ตัวเขาเองอะก็รู้ตัวนะว่าเขายังไม่พร้อมที่จะ เอ่อ สละคำว่าโสด นะ ไม่อยากสละ ชีวิตโสด เพราะว่าอะไรตัวเขาอะค่ะมีความคิดอยู่เหมือนกันว่า ถ้าเกิดพัฒนาความสัมพันธ์ไปมากกว่านี้แล้วเนี่ย คุณจะเปลี่ยนไปไหม ตัวเขาเองอะถามว่าใจคุณกับเขาตรงกันไหม ตรงกันค่ะ คือต่างคนต่าง มีใจให้กับกันและกันนะ เขาจะน่าจะยัง ไม่อยากสละ อะ บางอย่าง อย่างเช่น คำว่าในชีวิตคู่ของเขาอะ มันคือการดูแลซึ่งกันและกัน การที่อีกฝ่ายตัวเขาอะจะต้องดูแลคุณในเรื่องของความรัก นึกออกใช่ไหมคะ คือเพราะมี อัศวินถือถ้วยจะคล้ายๆกับโมเมนต์พ่อไมโครเวฟ แม่บุญชุ่ม ตัวเขาน่าจะยังไม่พร้อมสละอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการหารค่าใช้จ่ายแบบนี้ด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่าไปเดททีไปกินข้าวทีก็ต้องใช้เงินถูกไหม เพราะว่าในตอนนี้คนนี้น่าจะมีความคิดมากในเรื่องของการเงินแล้วก็การงานอยู่นะคะ ถึงหน้าที่การงานการเงินจะดีราชินีถือเหรียญจะเป็นโรคจิตอย่างหนึ่ง ถึงการเงินจะดีก็ก็กังวลนะคะ เอ่อ ตัวเขาจะค่อนข้างที่จะคิดวนไปวนมาในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ คือคิดอยู่ตลอด แล้วคิด เจ็ดเหรียญเป็นไพ่แห่งการย้ำคิดย้ำทำด้วยว่าถ้าพัฒนาไปแล้วจะดีไหม จะดีแบบนี้ไหม อะไรแบบเนี้ยนะคะ คือเอาจริงๆแล้วว่าตัวเขาน่าจะยังไม่ ไม่ ไม่สามารถที่จะทุ่มเท แรงกายแรงใจให้กับคุณได้หมด เขาเหมือนกับคนที่พยายามกักความรู้สึกที่มีต่อคุณเอาไว้ด้วย คนนี้คุณแพ้ทางบางอย่างในเรื่องของความใจดี ความอบอุ่น ความเป็น safe zone ให้กับคุณแบบนี้ด้วยก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์อันนี้ไม่น่าจะ toxic มาก แต่จะ แต่มันจะค่อนข้างยืดเยื้อสักหน่อยนะ เออ เออ เพราะว่าคนนี้ถ้าเกิดตัดสินใจคบ คบกับใครแล้ว เขาจะเป็นคนที่แบบ ต้องดูแลอีกฝ่ายหนึ่งให้ดีอ่ะ มันก็เลยทำให้เขาค่อนข้างที่จะคิดเยอะในความสัมพันธ์เหมือนกันว่า ตัวคุณจะเหมือนรักครั้งเก่าๆของเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยที่ต้องคอยตาม take care ดูแลเอาใจใส่พาไปดูหนังพาไปกินข้าวอะไรแบบเนี้ยนะคะ อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่คุณแบบ ทำน่ารักน่ารักทำดีๆให้กับเขามีโมเมนต์ดีๆไม่ใช่ว่าเขาจำไม่ได้นะเขาจำได้ คนนี้เป็นคนที่เก็บอาการ คลั่งรัก หนักมากได้ได้ดีมากหรือแม้กระทั่งอะ คล้ายๆกับเวลาดีใจเสียใจโกรธก็แทบจะดูไม่ออกเลยนะ เอ่ออีกอย่างหนึ่งอะค่ะ จะบอกว่า ตัวเขาบางทีทำเป็นนิ่งๆแต่ฟอร์มเยอะเหมือนกันนะ เอ่อตัวคุณเนี่ยเคยมีพลังงานแห่งการเดินหน้าหรือแบบอ้อนเขาน่ารักกับเขาคือแบบสดใสแต่ไม่รู้ไปเจออะไรมาในตัวคุณบางทีจะเป็นในเรื่องของการงานหรือเรื่องต่างๆปัจจัยภายนอกเนี่ยค่ะมันทำให้คุณรู้สึกว่า คุณเหนื่อยกับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็ได้ คือพามาในเรื่องของความรักด้วยนึกออกปะเรื่องนั้นก็เหนื่อยเรื่องนี้ก็เหนื่อย แต่ว่ามันมี The Sun ตัวคุณเองอะค่ะถามว่า แต่คุณจะฟื้นตัวเองได้ไว เช่นเมื่อวานดาววันนี้อาจจะสดใส นะเอ่ออีกอย่างหนึ่งคุณเคยรู้สึกตัวไหมว่าเวลาที่คุณอารมณ์ดียิ้มแย้มหัวเราะจิตใจแจ่มใสเขาจะยิ่งเข้าหาคุณคนนี้คุณไม่ว่าเขาจะทำอะไรให้กับคุณอะเป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆคุณจะชื่นชมเขามาก คือมากเลยแล้วคุณเองคุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำในเรื่องของความรักแล้วอีกอย่างหนึ่งคุณเป็นคนที่ ถามว่าทำไมถึงมีไพ่แบบอย่าให้นิ่งหรืออย่าให้เดินหันหลังเพราะคุณจะไม่ทำอะไรที่รู้สึกว่าคุณเสียเวลาชีวิตก็เลยแบบคุณก็ค่อนข้างที่จะคิดในเรื่องของเขาเหมือนกันว่าแบบ เออจะเอายังไงต่อไปอะไรอย่างนี้ด้วยเหมือนกันนะคะคุณอาจจะมีการแบบปรึกษาเพื่อนปรึกษาคนที่คุณไว้ใจได้แบบนี้ด้วยนะคือแบบคบกันไปแล้วจะรอดไหมอะไรอย่างเงี้ยด้วยตัวคุณก็คิดหนักตรงนี้เหมือนกันนะคะคือคิดมากเหมือนกันถามว่า คุณเองคุณก็อาจจะมีความผูกพันนะเสียดายเวลาที่คุยกันมาตั้งนานแบบนี้ด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งอ่ะเขา คนที่คุณถามถึงบางทีอาจจะเข้ามาทำให้คุณยิ้มได้หรือหัวเราะได้ในช่วงเวลาที่คุณอ่อนแอแบบนี้ด้วยก็ได้ค่ะทีนี้มาดูความรู้สึกของเขาในปัจจุบันในตอนนี้ที่คุณมาดูคลิปนี้นะคะ ห้าดาบ ทำไมเป็นห้าดาบอ่ะ แปดไม้เท้า ราชาถือไม้เท้า The Fool โอเคในเรื่องของความรู้สึกอะจากตามหน้าไพ่เลยนะขอขยายห้าดาบนิดนึงนะคะสามไม้เท้าถ้าเกิดเคยไม่เข้าใจกันหรืองอนกันน่ะ ตัวเขาเองอะค่ะค่อนข้างที่จะ ซีเรียสก็คือแบบยังกังวลในเรื่องนั้นอยู่ นะในเรื่องที่มีความคิดเห็นไปกันคนละทิศคนละทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เร็วๆนี้อาจจะมีการออกเดทหรือ จะมีการที่การกระทำที่คุณรู้สึกว่าเขาน่ารักขึ้น แต่ The Fool The Fool คือ The Fool แต่อันนี้มันมันเป็นกรณีโดยรวมมากๆ ขออ่าน กี่เคสล่ะ อ่ะ เคสแรกก่อน มันเหมือนกับตัวเขาอะ จะลุยเดินหน้าในความสัมพันธ์แบบ เต็มสตรีมเลยนะ ตัวคุณจะอึ้ง แต่ว่าไพ่ The Fool เนี่ย ก็จะมีอีกอย่างหนึ่งตรงที่ เขาจะเข้าหาคุณแบบ แพรวๆมากเลยลุกเล่น แต่ก็ยังไม่ให้สถานะ เพราะ The Fool เนี่ยยัง ยังติด คือตัวเขาอะค่ะ ไม่ ไม่ได้มี กฎเกณฑ์ความรักแบบคนทั่วๆไปอะ นึกออกใช่ไหม ซึ่งตัวคุณจะค่อนข้างเหนื่อย นะ คือเหนื่อยในตรงที่แบบ อืม เขาจะไม่เหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไร อาจจะมีการขาดความรับผิดชอบในเรื่องของการดูแลการเอาใจใส่แบบนี้ด้วยนะคะ แต่ที่แน่ๆ มี มีแวบขึ้นมาจากตามหน้าไพ่เลยนะ เพราะมีราชาถือถ้วยด้วย สิ่งที่คุณจะสัมผัสได้ด้วยตัวเองคือคุณจะ เขาเหมือนจะแวบมาทำให้คุณยิ้มได้หัวเราะได้ ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นอะไรที่คุณแพ้ทาง นึกออกใช่ปะ มีความกังวลเกี่ยวกับอนาคตในความสัมพันธ์เหมือนกัน คนนี้ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ อืม เขาเคยสูญเสียความมั่นใจในเรื่องของความรักด้วยหรือเปล่าคะ แต่เขาเองเขาก็อยากทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมัน มันดีเหมือนกันนะ แต่ในใจเขาอะไพ่ห้าเหรียญเป็นไพ่แห่งการไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่ หรือแม้กระทั่งแบบเป็นไพ่ที่ เขามีความแบบคิดเยอะเหมือนกันว่าเขาจะดูแลคุณแบบที่คุณอะดูแลเขาไม่ได้หรอก อืม Hierophant หนึ่งถ้วย อ๋อ เขามีการปรึกษาผู้ใหญ่ของเขาด้วยนะคะ ใน ในเรื่องของความรักครั้งเนี้ย จริงๆความสัมพันธ์เนี้ยเวลาที่ดีๆกันน่ะ ดีใจหายเลยนะ แต่เวลาที่แบบ เขายุ่ง อะ สมมุติว่าเขายุ่ง เหมือนน้ำที่แห้งเหือดเลย คือบทจะคุยกันก็คุยกันน่ารัก บทจะนิ่งก็คือแบบ มันก็จะมีช่วงนิ่งๆ นึกออกใช่ไหม แต่ว่า ตัวเขาถามว่ามี ถ้าเกิดคุณถามว่ามีความ เขามีความจริงใจไหม อันนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะ มี มีเพียงแต่แบบ ก็ออกแนวแบบ ออกแนวแบบยังไงดีอะ ราชาถือไม้เท้าไม่รีบในเรื่องของความรัก เขาเคยผิดหวังในเรื่องของความรักมาแบบหนักด้วยหรือเปล่า หรือแม้กระทั่งแบบ มีคนเคยพูดกับเขาว่าห้าถ้วยว่าแบบ เฮ้ยดูแลใครไม่ได้หรอก อะไรอย่างเงี้ย ด้วยนะ อืม บางทีปมในใจของคนเราอ่ะ มีไม่เหมือนกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยว เรามาดูไพ่ ข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ ไพ่ใบแรกมาเลยว่า ฉันหวังว่าคุณเนี่ยจะยกโทษให้ฉันนะคะ ฉันรู้ว่าบางทีเขาก็ล้ำเส้น กับคุณนะ บางทีแล้วว่าเวลาที่เขาได้ยินเพลงรักหรือเพลง อะไรก็แล้วแต่บทเพลงอะ ทำให้เขานึกถึงคุณ ในตอนนี้เขา เขามีเหตุผลจริงๆที่เขาไม่สามารถที่จะให้คุณน่ะเข้าไปในชีวิตของเขาทั้งหมดได้นะคะ แล้วก็ในบางครั้งเขาก็ตื่นขึ้นมากลางดึกนึกถึงเรื่องราวของคุณ โอเคนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าก็ขอให้ได้รักแล้วก็ได้รับรักอย่างมีความสุข สุขสมหวังในความรักทุกๆคนเลยนะคะ